เพื่อนๆเรียนหนักมาทั้งอาทิตย์แล้วใช่ไหมครับ วันหยุดนี้เรามาต่อ minipla zenkaiger กันนะครับ นี่นะครับ ของบันไดนะครับสองตัวนี้จะมารวมร่างเป็นตัวนี้ได้นะครับ ในกล่องนี้จะมี 5 กล่องนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกล่องที่ 1 กับกล่องที่ 2 กันเลยนะครับ นี่นะครับ กล่องที่ 1 กับกล่องที่ 2 นะครับ จะเป็นเซนไคจูรันนะครับ กล่องที่ 1 จะเป็นส่วนตัวตรงหัวไดโนเสาร์ตรงนี้นะครับ ตลกมากเลยนะครับ แต่สวยมากเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นกล่องที่ 2 นี้จะเป็นท่อนล่างของเซนไคจูรันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกล่องที่ 1 ก็จะเป็นท่อนบนนะครับ ส่วนกล่องที่ 3 จะเป็นท่อนบนของเซนไคกาออนนะครับ จะมีหัวกับมีกรงเล็บนะครับ แล้วกล่องที่ 4 นะครับ จะเป็นท่อนล่างของเซนไคกาออนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกล่องที่ 5 กันเลยนะครับ กล่องที่ 5 นะครับ เนี่ยครับจะเป็นฐานนะครับ มีมือเปลี่ยน น่าจะเปลี่ยนตัวหุ่นยนต์นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต่อกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองต่อกล่องที่ 1 กันก่อนนะครับ แกะเลยนะครับ ชิ้นส่วนจะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะมีขนมแถมมาให้ด้วยนะครับ นี่นะคะ ส่วนกล่องนี้ข้างในจะเป็นเหมือนคู่มือนะครับ แต่เรามาแกะอันนี้กันก่อนนะครับ เราต้องตัดก่อนนะครับ อันนี้เป็นวิธีการรวมร่างนะครับ ส่วนคู่มือจะเป็นกล่องนี้นะครับ ตัด ตัดนี่นะ นะครับเราตัดกล่องเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็อ้าออกมานะครับ จะเป็นวิธีการต่อนะครับ นี่ครับ บอกว่าต่อตรงนี้ต่อตรงนี้นะครับ นี่นะคะเป็นสติกเกอร์นะครับ เงาๆเลยนะครับ สวยมากเลยนะครับ แต่เดี๋ยวเราค่อยมาติดนะครับ ตอนนี้เรามาต่อกันก่อนนะครับ ส่วนหัวนะ ยังไม่ติดสติกเกอร์ก็จะเป็น ตอนนี้เรายังไม่ติดสติกเกอร์นะครับ แล้วเขาบอกว่าให้ติดสติกเกอร์ เดี๋ยวเราค่อยติดสติกเกอร์นะครับ เรามาต่อใส่เจ้าไดโนเสาร์ตรงนี้กันนะครับ แล้วก็เอาแขนข้างขวานะครับ ต่อลงไปเลยนะครับ แล้วหัวก็ต่อลงไปนะครับ นี่นะครับ ก็จะได้อย่างนี้แล้วนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เราจะได้ท่อนบนของ เซนไคจูรันนะครับ แล้วก็วางไว้ก่อนนะครับ วางไว้ นี่ครับ ได้ดาบมาแล้วครับ นี่ เป็นดาบนะครับ ใส่มือจูรันได้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ต้องมีโล่ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามา ต่อไปเรามาต่อโล่กันนะครับ ได้โล่แล้วนะครับ เมื่อกี้ลืมต่อ ข้างล่างของเลขหนึ่งนะครับ ก็เลยต้องย้อนมาต่อนะครับ ตอนนี้ก็ได้แล้วนะครับ จะได้เป็น จูรันครึ่งท่อนบนนะครับ นี่นะครับ พอเสร็จแล้วเราก็มาติดสติกเกอร์เพื่อความสวยงามนะครับ หมดแล้วครับ มาอยู่ที่ จูรันแล้วครับเซนไคจูรันนะครับ นี่นะครับ กล่องที่สองนะครับ จะเป็นท่อนล่างของ เซนไคจูรันนะครับ เรามาแกะกันเลยนะครับ นี่นะครับ คู่มือกล่องที่สองนะครับ จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ได้มาชิ้นหนึ่งแล้วนะครับ เป็น อันนี้เป็นท่อนล่างของ เซนไคจูรันนะ ปากล่างเริ่มจะเสร็จแล้วนะครับ นี่นะครับ เป็นปากแล้วนะ สามารถขยับตรงนี้ได้เลยนะ แล้วเราก็จะเอาตัวที่เราสร้างไว้ตรงนี้มาต่อเข้ากับบนนี้นะครับ แต่ตอนนี้อย่าเพิ่งต่อนะครับ เรามี ที่มันขยับได้เพราะมันมีตัวนี้นะครับ ให้มันขยับได้นะครับ เดี๋ยวเราจะเอา2ชิ้นนี้มารวมร่างกันแล้วนะครับ ดึงขึ้น เสียบลง ไป และ ปิดลง เซนไคจูรัน เสร็จแล้วครับ นี่สวยไหมครับ ติดสติกเกอร์หมดทุกจุดเลยนะครับนี่ ขยับก็ขยับได้เยอะมากเลยนะครับ หัวขยับได้ขานี่ตรงนี้ก็ขยับได้ครับ ลูกเตะพิฆาตตุ่ม และมันสามารถแปลงร่างเป็นไดโนเสาร์ได้นะครับ นี่นะครับคู่มือการแปลงร่างไดโนเสาร์ คู่มืออันเก่าเลยครับกล่องที่2นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มแปลงเลยนะครับ แล้วหางนะครับ มันจะมีรูตรงนี้นะครับ เอามาเสียบกับตรงนี้ครับ นี่ครับไดโนเสาร์นะครับ แล้วมันอ้าปากเลยนะครับนี่ อ้าปากกินอะไรก็ไม่รู้ครับ นี่นะครับก็เสร็จไป1ตัวแล้วนะครับ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งนะครับ อันนี้เป็น1กับ2นะครับ ต่อไป ไปอันต่อไปกันเลยนะคะนี่ก็หลบไปก่อนนะครับ นี่นะครับ เป็นกล่องที่3กับ4นะครับ เดี๋ยวเราจะมาต่อกล่องที่3กันก่อนนะครับ แกะเลย นี่ครับกล่องที่ จะมีลูกอมแถมมาให้อีกแล้วครับ ตัวนี้เลยนะครับเป็นหัว นี่นะครับ เปิดปิดได้เหมือนเซนไคจูรันแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ได้3ชิ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาประกอบท่อนล่างกันเลยนะครับ นี่นะครับเสร็จแล้วนะคะ สวยมากเลยนะครับ นี่ให้ดูใกล้นะครับ ข้างๆอย่างนี้ มี2ตัวเป็นเพื่อนกันเลยครับ ทีนี้เราจะมาแปลงร่างเป็น สิงโตกันนะครับ คู่มือแปลงร่างเป็นสิงโตก็ นี่นะครับ แปลงร่างเป็นสิงโตแล้วครับ ทีนี้ก็2ตัวนะ แล้วหัวนี้ก็เก็บไปครับ เสร็จแล้วนะครับ2ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ชื่อ เซนไคจูรันนะครับ และอันนี้ก็เซนไคกาออนนะครับ ข้างๆก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ข้างหลังก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ตรงนี้ก็ สวยเหมือนสวยทุกตัวเลยนะครับ มี2ตัวมีไดโนเสาร์กับสิงโตแล้วครับ ตอนนี้ก็จะมารวมร่างกันแล้วครับ แต่ก่อนที่จะไปรวมร่างก็ต้องแกะกล่องที่5ก่อนครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องที่5กันเลยนะครับ แกะเลย ฐานสามารถเก็บมือได้ด้วยนะครับ มันมีรูนะครับ แล้วก็เก็บไปเลยนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ก็เก็บได้นะครับ ถ้าเกิดไม่ใช้ก็เอามาวางไว้ในฐานได้นะครับ ต่อไปเราจะมาต่อเท้ากันนะครับ ตอนนี้เราได้เท้าหุ่นยนต์ นะครับ กับมือหุ่นยนต์นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มแปลงเป็นหุ่นยนต์กันเลยนะครับ ตอนนี้เราได้หุ่นยนต์ครึ่งตัวแล้วนะครับ ตอนนี้ใส่ขายังไม่ได้นะครับ ต้อง รอต่อไปนะครับว่า มันจะใส่ตอนไหนนะครับ อีกตัวหนึ่งก็เหมือนกันครับ ต้องรื้อครับ ต่อไปเราต้องเอาสองข้างนี้มาประกบกันนะครับ แต่ว่า ต้องถอดแขนก่อนนะครับ ไม่งั้นมันติดไม่ได้หรอกครับ เดี๋ยวเรามารวมร่างกันเลยนะครับ ตอนนี้นะครับต้องใส่เท้านะครับ นี่นะครับ สีเหลืองก็ใส่ รูสีเหลืองเอาสีเหลืองเลยนะครับ สีแดงก็ใส่สีแดงนะครับ นี่ครับ อาวุธเอาอาวุธมันหน่อยครับ แล้วก็ใส่โล่เข้าไปครับ โล่อันนิดเดียวเองครับ <laughs> นี่นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ สวยไหมครับ นี่นะครับ เราเพิ่มกรงเล็บไปนะครับ แล้วก็เปลี่ยนมือตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วข้างหลังก็มีอะไรซ่อนอยู่ด้วยครับ <laughs> หัวสองตัวนี้ครับ ตัวนี้สามารถเปลี่ยนหัวได้ครับ สามารถดึงหัวอันนี้ออกแล้วเปลี่ยนเป็นหัวอื่นอย่างได้เลยครับ <laughs> ตลกครับ <laughs> เป็นหน้าหุ่นยนต์ <laughs> เปลี่ยนจากหน้านี้เป็นหน้านี้ครับ แล้วก็เปลี่ยนได้อีกสองได้อีกหนึ่งหน้า <laughs> หน้านี้ หันมาเป็นยังไง <laughs> มีอะไรกองอยู่ข้างล่างด้วยครับ นี่ดีมากเลยนะครับ แล้วก็เพื่อนๆ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องน้องซันด้วยนะครับ บ๊ายบาย